สวัสดีครับ คลิปนี้ เราก็จะมาชมพระหลวงพ่อปาน พิมพ์ ไก่หางสามเส้นกันนะครับ ก็ที่เห็นนี่ ก็เรียกว่าหลวงพ่อปาน พิมพ์ขี่ไก่หางสามเส้น นะครับ ซึ่งดูแล้วมันจะก็จะคล้ายๆกันนะครับแต่ว่า มีต่างกันนิดหน่อยทั้งสองพิมพ์นี้ เป็นไก่หาง สามเส้นเหมือนกันนะครับ แต่เป็นเป็นสองบล็อกนะครับสองบล็อกคือ พิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็ก ซึ่งดูองค์แล้วก็จะเท่ากัน แต่ทำไมเขาเรียกพิมพ์เป็นพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กก็ไม่ทราบเหมือนกัน นะครับการสองบล็อก เพราะว่า อย่างองค์ซ้ายมือเนี่ย นะครับองค์ซ้ายมือเนี่ยเป็นพิมพ์ใหญ่ ดูตัวตัวมะนะครับ ตัวมะเขาจะใหญ่ๆกว้างๆเห็นไหมครับ ตัวนี้หนาๆตัวตัวมะตัวนี้ตัวมะ ส่วนอุข้างบนตัวนี้จะเล็ก กว่าพิมพ์นี้ เห็นไหมครับ อันนี้เรียกว่าพิมพ์ใหญ่อันนี้เป็นพิมพ์เล็กแต่ขนาดเท่ากันเลย นะครับ ขนาดเท่ากันเลย นะครับอาจจะใหญ่กันนิดหน่อยนะครับแต่ดูแล้วใกล้เคียงกันมากนะครับ เนี่ยอันนี้เรียกว่าพิมพ์ใหญ่ อันนี้เรียกว่าพิมพ์เล็ก จุดสังเกตก็มีแค่ ตัวยอยักษ์เนี่ยตัวตัวมะเนี่ยที่คล้ายๆยอยักษ์เนี่ยนะครับ ตัวเนี้ยจะกว้างกว่าถ้าพิมพ์ใหญ่จะกว้างกว่า อันนี้ก็จะยาวๆนะครับจะเอ็นเอ็นนะครับอันนี้ก็จะ กว้างๆนะครับเนี่ยตัวนี้ เนี่ย เมื่อดูใกล้ๆเห็นไหมครับ จะไม่เหมือนกันนะครับ ตัวมะตัวนี้จะกว้าง และเอียงเข้าข้างในแต่นี้ก็เอียงเข้าข้างในเหมือนกันแต่ว่า จะยาวกว่านะครับตัวจะยาวกว่าแล้วตัวอุเนี่ยข้างบนเนี่ย ของพิมพ์ใหญ่เนี่ยจะเล็กตัวนี้จะเล็กบางแต่ตัวนี้จะหนา เห็นไหมครับ ตัวนี้จะหนา ซึ่งผมคิดว่า ก็คงจะเป็นพิมพ์เดียวกันแหละ แล้วก็ ทำไปนานๆแล้วก็แก้พิมพ์ นะครับก็เลยเป็น พิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็กแล้วหางก็จะ พิมพ์ใหญ่เนี่ยหางก็จะโก่งๆหน่อยนะครับอันนี้หางก็จะ ไม่ค่อยโก่งเท่า นะครับเดี๋ยวจะจับให้เท่าๆกัน นะครับเนี่ย ก็ดูแล้วคล้ายกันมากนะครับคล้ายกันมาก คล้ายกันมาก เเดี๋ยวผมก็จะ หยิบ ในเว็บพระนะครับภาพจากในเว็บพระให้ดูนะครับซึ่งผมก็ได้ก๊อปมาแล้วนะครับได้ก๊อปได้ก๊อปมาแล้ว เริ่มตั้งแต่พิมพ์เล็กก่อน เอาพิมพ์เอาพิมพ์พิมพ์เล็กก่อนก็แล้วกันนะครับ พิมพ์เล็ก นี่ อันนี้เป็นพิมพ์เล็ก พิมพ์เล็กเห็นตัวมะไหมครับ ตัวมะเนี่ย หรือตัวยอยักษ์เนี่ย เนี่ย หรือตัวยอยักษ์เนี่ย ของเขาจะยาวๆเห็นไหมครับเขาจะยาวๆแล้วตัวอุเนี่ยจะหนาๆ เห็นไหมครับตัวอุเนี่ยเขาจะหนาๆเนี่ย เออ เนี่ยเห็นไหมครับ ตัวยอยักษ์เนี่ยตัวมะเนี่ยเขาจะยาวๆลงมาเอียงๆอย่างนี้นะครับแล้วก็ตัวอุก็จะหนาๆนะครับ นี่ เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็อีกองค์หนึ่งเป็นพิมพ์เล็กนะครับพิมพ์พิมพ์เล็กเนี่ยไก่หางสามเส้นพิมพ์เล็กเนี่ย ในเว็บพระนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยในสัญลักษณ์เขาเนี่ยครับเว็บพระเนี่ย เว็บพระ เนี่ยครับ ดูนะครับ อันนี้พิมพ์เล็กคือตัวมะเนี่ย คล้ายๆยอยักษ์เนี่ยเขาจะเอียงๆตรงนี้อ่าตรงนี้คมๆนะครับนี่คมๆเนี่ยตรงนี้ ต้องคมๆเห็นไหมครับ และตัวอุเนี่ยจะหนาๆ เห็นไหมครับ คราวนี้มาดูพิมพ์ใหญ่ พิมพ์ใหญ่ เนี่ยพิมพ์ใหญ่ ยอยักษ์จะไม่เหมือนกันแล้วเนี่ยตัวมะเนี่ยจะไม่เหมือนกันแล้วเห็นไหมครับ ไม่เหมือนจะไม่เหมือนตัวนี้ละ แล้วก็อุนี่ก็จะอันนี้บางเห็นไหมครับแต่อันนี้จะหนา เห็นไหมครับแต่อันนี้จะบาง ซึ่งเหมือนกับพิมพ์ใหญ่อิมพิมพ์นี้ เดี๋ยวผมหยิบก่อน โอเค เห็นไหมครับ ตัวอุเนี่ย เนี่ยตัวอุเนี่ยจะกว้างๆหน่อย นะครับ ตัวอุเนี่ยจะกว้างๆหน่อย เห็นไหมครับแล้วหางก็จะ ออกบานๆเป็นสามเหลี่ยมเลยตัวหางเนี่ย เนี่ยหางเป็นสามเหลี่ยมเลย แล้วตัวอุตัวนี้ ตัวอุตัวนี้ จะบางๆเนี่ยจะบางๆเห็นไหมครับ ซึ่งผิดดูอีกองค์หนึ่งนะครับ นี่ ครับอันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่เห็นไหมครับไก่หางสามเส้นพิมพ์ใหญ่ นี่ ตัวมะเนี่ยหรือตัวยอยักษ์เนี่ยกว้างๆหางเป็นสามเหลี่ยมเป็นสามเหลี่ยมเลย ตัวนี้จะเล็กๆบางๆหน่อยแต่หัวแหลมๆในลักษณะนี้ เห็นไหมครับอันนี้เป็นข้อสังเกต มีอีกนะครับส่วนมากจะเจอกันก็พิมพ์ใหญ่ นะครับส่วนมากที่เราเจอกันเนี่ย จะเป็นพิมพ์ใหญ่ พิมพ์เล็ก หาไม่ค่อยมีนะครับเนี่ย ตัวมะกว้างๆตัวยอยักษ์เนี่ยกว้างๆ หางเป็นสามเหลี่ยม นะครับ ตัวนี้เล็กๆเห็นไหมครับ เนี่ยดูอีกองค์หนึ่งก็ได้นะครับส่วนมากก็จะเป็น เดี๋ยว เนี่ย เห็นไหมครับเหมือนกัน นะครับเนี่ยยอยักษ์ นี่เล็กบางๆนะครับนี่อีกองค์หนึ่งเห็นไหมครับยอยักษ์กว้างๆเนี่ยตัวมะคล้ายๆยอยักษ์กว้างๆแล้วก็ตัวนี้เล็กๆนะครับ ก็เป็นพิมพ์นี้นะครับ นี่เป็นพิมพ์ใหญ่อย่างนี้นะครับ ไม่ใช่อย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นตัวเล็กนะครับ จะไม่เหมือนกันเลยเห็นเห็นไหมครับ อันนี้หลักสังเกตง่ายๆอ่า ถ้าเป็นพิมพ์เล็ก นะครับ ตัวนี้ จะยาวๆนะครับจะยาว สันคมๆแล้วก็ตัวนี้หนาๆนะครับอุหนาๆ ถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่ ตัวมะกว้างๆยอยักษ์กว้างๆและก็ ตัวนี้บางๆนะครับส่วนอื่นนั้นไก่นั้นก็จะคล้ายๆกันเราถ้าเกิดมีองค์เดียวจะดูไม่ออกอันนี้มาวางให้ดูนะครับดูหางไก่ <coughs> โทษครับดูหางไก่นะครับ ก็จะ นิดๆหน่อยๆนะครับก็ดูดูยากนะครับก็สังเกตอยู่แค่นี้คราวนี้ก็มาดูเนื้อดูพิมพ์ จะคล้ายกันนะครับจะคล้ายกัน นะครับ เนี่ย เหมือนกันนะครับ ดูตั้งแต่เศียรนะครับเศียร อ่าเนี่ยตัวพิมพ์เล็กเนี่ยก็จะมีกิ่งก็จะมีกิ่งบางอันใหญ่ก็จะมีกิ่งนะครับผมต้องบอกว่า คิดว่าเป็นเขาเขาแก้พิมพ์มาเรื่อยนะครับตรงนี้น่าจะเป็นบล็อกอะไรเขานะครับมันก็จะมักจะมีกิ่งอย่างนี้นะครับ อ่า อันนี้ก็ตัว อะนะครับตัวอะ แขนนะครับ เบนไหล่ด้านซ้ายองค์พระเนี่ยก็จะสูงสูงนิดนึงนะครับ นะครับพระก็จะคมๆนะครับ ฐานบัวเนี่ยเม็ดเนี้ยจะเล็กสุด เนี่ยเม็ดเนี้ยเม็ดเนี้ยจะเล็กสุดนะครับและรอยเชื่อมระหว่าง เม็ดเนี้ยเม็ดที่อัธนับจากตรงนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่กับห้าจะห่างกันและห้ากับหกจะมีเส้นเชื่อม เนี่ยจะมีเส้นเชื่อม เห็นไหมครับจะมีเส้นเชื่อมเหมือนกัน ไก่ก็เป็นลักษณะนี้นะครับไก่ก็เป็นลักษณะนี้ นะครับคราวนี้ก็จะมาดูเนื้อ ดูเนื้อพระหลวงพ่อปานเนี่ยก็ต้องดูเนื้อแบบ ต้องให้เห็นเม็ดทรายนะครับให้เห็นเม็ดทราย เนี่ย เดี๋ยวจะขยายนิดนึง เห็นไหมครับ ในเนี่ยก็จะเห็นเม็ดทรายเม็ดเท่าๆกันนะครับ ถ้า ถ้า ทรายเม็ดใหญ่ก็ต้องใหญ่เท่าๆเท่าๆกันหมดถ้าทรายเม็ดเล็กก็ต้องเม็ดเล็กเท่าๆเท่าๆกันหมดในองค์เดียวกัน นะครับในองค์เดียวกัน ก็มีรอย ปาดนะครับมีรอยปาดแล้วก็รอยแทงก็นูนๆนะครับตรงนี้จะนูนๆอ่ามีก็นี่นูนนิดนึงนะครับอันนี้นูนนิดนึง นี่ผงนะครับผงก็จะเป็น สีเทาๆแล้วก็มีเม็ดขาวๆมีเม็ดผงขาวๆแล้วก็มีผงดำๆคือเม็ดมีเม็ดขาวแล้วก็เม็ดผงดำๆอยู่ในในนี้ด้วยนะครับ ออยู่ในผงนะครับ ผงก็จะทำ จะไม่มีสูตรตายตัวนะครับก็จะ อันนี้ก็จะเก่าหน่อยก็ใช้มาเยอะหน่อย ครับใช้มาเยอะหน่อยก็จะมีเม็ดขาวๆนะครับเป็นเม็ดผงขาวๆแล้วก็มีเศษผงดำๆน่าจะเป็นผงใบลาน นะครับเหลี่ยมก็ต้องมีครบนะครับเป็นสี่เหลี่ยมตัดมุมหรือแปดเหลี่ยม นะครับพระก็มี ความลึก นะครับพระก็จะมีความลึก นะครับเนื้อผิวพระนี่จะต้องตึงแน่นนะครับเพราะพระร้อยปีนะครับหลวงพ่อปานนี่สร้าง สองพันสี่ร้อย หกสิบ ประมาณนี้นะครับปีนี้ สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ร้อยปีนิดๆนะครับร้อยห้าปีร้อยหกปี นะครับ อันนี้ก็ให้ดูเนื้อนะครับดูพิมพ์ และอย่างหนึ่งพระหลวงพ่อปานเนี่ยถ้าหากว่าไม่ถูกใช้จนถึงขนาดนี้เนี่ยอันนี้ใช้อันนี้ลงรักด้วย นะครับลงรักด้วย แล้วก็ใช้ ใช้มาด้วย ก็ทำให้ ผิวนวลดินนั้น ไม่ค่อยมีให้เห็น อย่างองค์นี้พระไม่ค่อยได้ใช้นะครับก็จะเห็นผิวเป็นนวลๆนะครับตามซอกเนี่ยก็จะเห็นผิวเป็นนวลๆดินนะครับนวลดินมีแทบทุกองค์ครับถ้าพระเป็นลักษณะผิวอย่างนี้ไม่ถูกทาลักไม่ถูกใช้เหงื่อชุ่มใช้อย่างสมบุกสมบันก็จะเห็นนวลดินตามซอกๆนะครับแล้วก็จะเห็นรอยยุบตัวแล้วก็มีเม็ดทรายเล็กๆเล็กๆให้เห็น นะครับเนี่ยมีเม็ดทรายละเอียดละเอียด ตามจุดสัมผัสเนี่ยอย่างเงี้ยจะเห็นเม็ดทรายนะครับเห็นเม็ดทรายเล็กๆแล้วก็มีว่าน แร่ดอกมะขามนะครับแร่ดอกมะขาม ให้เห็นเป็นป่าปลายนะครับ ตามผิวก็จะเป็นนวลดินนะครับ อันนี้เป็น พระที่สวยองค์หนึ่งนะครับพระไม่ค่อยได้ใช้นะครับเป็นนวลดิน ก็จะมีความ ผิวจะมีความซึ้งตานะครับ ผิวก็จะมีความซึ้งตาแล้วนะครับแต่พระไม่ค่อยได้ใช้ นะครับก็จะมียังมีความเป็นดินเป็นนวลอยู่นะครับมีนวลดินอยู่ โอเคนะครับคลิปนี้ก็เอามามาแนะนำให้สมาชิก ได้รับชมกันเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ